สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงเวลาของรายการคนหลังข่าวกับดิฉันณัชชาวีวานิสุรางค่ะพบกันเป็นประจำทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ สิบห้านาฬิกาถึง สิบห้านาฬิกาสามสิบนาทีผ่านทางช่องทางที่หลากหลายไม่ได้มีเฉพาะเพียงแค่หน้าจอ ที เอ็น เอ็น ช่อง สิบหก เท่านั้นแต่เรายังมีโซเชียลมีเดียทั้ง Facebook YouTube Application TikTok Instagram และ Twitter ให้คุณผู้ชมติดตามข้อมูลข่าวสารกันตลอดทั้งวันในหลากหลายประเด็นช่องทาง YouTube อย่าลืมกด Subscribe ที่คนหลังข่าว Channel จะได้ไม่พลาดทุกข้อมูลข่าวสารที่น่าสนใจทั้งประเด็นการเมืองเศรษฐกิจสังคมการต่างประเทศและเคล็ดลับดีๆในการดูแลสุขภาพค่ะคุณผู้ชมคะวันที่หนึ่งพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นอกจากจะเป็นเป้าหมายการเปิดรับนักท่องเที่ยวต่างชาติโดยไม่จำเป็นต้องกักตัวแล้วก็ยังเป็นเป้าหมายที่เราจะเปิดเทอมให้เด็กนักเรียนและนิสิตนักศึกษาสามารถไปเรียนที่โรงเรียนและมหาวิทยาลัยได้แล้วถ้าเกิดเราจะพูดถึงเรื่องของการฉีดวัคซีนให้กับเด็กนักเรียนโดยใช้ไฟเซอร์ข้อมูลทั่วโลกพบว่าเด็กผู้ชายอายุ สิบสองถึงสิบหก ปีที่รับวัคซีนไฟเซอร์เข็มที่สองเนี่ยมีโอกาสจริงค่ะที่จะมีอาการไม่พึงประสงค์กล้ามเนื้อหัวใจอักเสบแต่ก็เกิดขึ้นน้อยมากอาการไม่รุนแรงและสามารถหายได้เองนะคะดังนั้นจึงมีมติให้เด็กนักเรียนชายอายุ สิบสองถึงสิบหก ปีรับวัคซีนไฟเซอร์เข็มสองได้ตามความสมัครใจและความประสงค์ของพ่อแม่ผู้ปกครองโดยไม่ใช้เป็นข้อบังคับเรื่องของการเข้าเรียนเอาล่ะช่วงนี้พักกันสักครู่ก่อนนะคะหลังจากนั้นในช่วงหน้ามาอัปเดตข้อมูลข่าวสารเกี่ยวกับโควิด สิบเก้า ไปด้วยกันค่ะ
ธนาคารอาคารสงเคราะห์จัดทำโครงการกองทุนเพื่อที่อยู่อาศัย Bank on Bank ยกระดับคุณภาพชีวิตคนในชุมชน ด้วยการให้ยืมเงินจากกองทุนนำไปปรับปรุงซ่อมแซมต่อเติมบ้าน ให้มีสภาพที่น่าอยู่อาศัย และเงินก้อนนี้จะถูกหมุนเวียนไปซ่อมแซมบ้านหลังอื่นๆ เพื่อส่งต่อความสุขให้ชุมชนอย่างยั่งยืน ไม่ใช่แค่หน้าที่ แต่คือความห่วงใย ธนาคารอาคารสงเคราะห์ ธนาคารที่อยู่ในหัวใจของคนไทย
ถึงเวลาแล้วที่คนฐานรากต้องมาก่อน พวกเขาต้องได้รับความช่วยเหลือ ต้องเข้าถึงโอกาส มีหนี้น้อยลง มีรายได้ที่มากขึ้น เพราะพวกเขาคือรากฐานของประเทศไทย มาช่วยกันสร้างรากฐานของประเทศให้แข็งแกร่งเพื่อสังคมไทยที่ยั่งยืน
นี่คือจุดยืนของเรา
ธนาคารออมสิน ธนาคารเพื่อสังคม
กลับมาอัปเดตข้อมูลข่าวสารเกี่ยวกับโควิด สิบเก้า ไปด้วยกันนะคะ ช่วงนี้ต้องยอมรับหลายคนมีการตั้งคำถามเรื่องของการฉีดวัคซีนเข็มที่สาม เข็มกระตุ้นหรือ booster dose ค่ะ คำถามที่ว่านี้มีหลายอย่างทีเดียว เริ่มตั้งแต่จำเป็นแค่ไหนที่จะต้องฉีดวัคซีนเข็มกระตุ้น ฉีดระยะเวลาไหนถึงจะเหมาะสมที่สุด แล้วจะใช้เทคโนโลยีใด เพราะการผลิตวัคซีนเวลานี้มีหลายเทคโนโลยีเหลือเกินนะคะ ในขณะเดียวกันถ้าเกิดใช้วัคซีนแบบเชื้อตายจะได้ผลหรือไม่ แล้วการฉีดฉีดเต็มโดส ฉีดครึ่งโดสแตกต่างกันอย่างไร ถ้าเกิดว่าฉีดครึ่งโดสเนี่ยภูมิคุ้มกันที่ขึ้นจะอยู่ได้นานแค่ไหน หรือบางคนค่ะคุณผู้ชมคะข้ามจากเข็มสามไปเข็มสี่แล้ว เพราะฉะนั้นในวันนี้นะคะ เรามีคำแนะนำเรื่องของการฉีดวัคซีนเข็มกระตุ้น ไม่ว่าจะเป็นเข็มสาม ไม่ว่าจะเป็นเข็มสี่ จากประธานราชวิทยาลัยอายุรแพทย์แห่งประเทศไทย ไปติดตามพร้อมๆกันค่ะ แพทย์แนะไม่ควรฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า เกิน สาม เข็มค่ะ เพราะเสี่ยงอาการไม่พึงประสงค์ ซึ่งประธานราชวิทยาลัยอายุรแพทย์แห่งประเทศไทย ได้โพสต์ข้อความผ่านทาง เฟซบุ๊ก ส่วนตัว ประเด็นไม่ควรฉีดวัคซีนโควิดเกิน สาม เข็ม และการฉีดวัคซีนเข็ม สาม ที่ใช้เป็นเข็มกระตุ้น โดยมีการระบุรายละเอียดในข้อความนะคะ ว่าไม่ได้เขียนเรื่องวัคซีนมานาน กลัวดราม่า วันนี้ขอสรุปความเห็นส่วนตัวที่นำมาจากข้อมูลล่าสุด เรื่องการใช้วัคซีนเข็มที่สาม ซึ่งมีการใช้กระตุ้นภูมิคุ้มกันแล้วในหลายประเทศ รวมถึงประเทศไทยของเรา มีการกระตุ้นให้แก่บุคลากรทางการแพทย์ด่านหน้า และประชาชนทั่วไปที่ได้รับวัคซีนเชื้อตาย โดยกำลังมีแผนในกลุ่มอื่นๆเพิ่มเติมมาให้ได้อ่านกันตามนี้ครับ หนึ่ง ควรเร่งรัดการฉีดวัคซีนให้กับประชาชนทั่วไปได้รับวัคซีนครบ สอง เข็ม ครอบคลุมประชากรทุกกลุ่มเป้าหมายโดยเร็ว นี่ถือเป็นจุดมุ่งหมายแรก การพิจารณาให้วัคซีนเข็มกระตุ้น จึงควรเป็นไปตามความเหมาะสมของปริมาณวัคซีนที่มีอยู่ โดยถือเป็นจุดมุ่งหมายอันดับรองจากการมุ่งเน้นให้ประชาชนทั่วไปได้รับวัคซีนครบ สอง เข็ม สอง ผู้ที่ได้รับวัคซีนชนิดเชื้อตายครบ ได้แก่วัคซีนของบริษัทซีโนแวค สอง เข็ม หรือวัคซีนของบริษัทซีโนฟาร์ม สอง เข็ม มีหลักฐานแสดงว่าภูมิคุ้มกันต่อไวรัสสายพันธุ์เดลต้าลดลงมาก จนอาจไม่สามารถป้องกันสายพันธุ์เดลต้าได้หลัง สาม เดือน เพราะฉะนั้นจึงควรพิจารณาให้รับการกระตุ้นภูมิคุ้มกันด้วยวัคซีนชนิดไวรัลเวกเตอร์ ได้แก่วัคซีนของบริษัทแอสตราเซเนกาหรือวัคซีนชนิดสารพันธุกรรม เอ็ม อาร์ เอ็น เอ ได้แก่วัคซีนของบริษัทไฟเซอร์ หรือวัคซีนของบริษัทโมเดอร์นา ซึ่งพบว่าสามารถกระตุ้นภูมิคุ้มกันต่อไวรัสสายพันธุ์เดลต้าได้เป็นอย่างดี โดยพิจารณาให้วัคซีนกระตุ้นเข็มที่สาม หลังจากได้รับเข็มที่สองมานานเกินกว่า สาม เดือนค่ะ สาม ผู้ที่ได้รับวัคซีนชนิดไวรัลเวกเตอร์ หรือวัคซีนชนิด เอ็ม อาร์ เอ็น เอ ครบ ได้แก่วัคซีนของบริษัท แอสตราเซเนกา สอง เข็ม หรือวัคซีนของบริษัทไฟเซอร์ สอง เข็ม หรือวัคซีนของบริษัทโมเดอร์นา สอง เข็ม มีหลักฐานแสดงว่าภูมิคุ้มกันต่อไวรัสสายพันธุ์เดลต้าลดลงหลัง หก เดือน จึงควรพิจารณาเป็นทางเลือกให้ได้รับการกระตุ้นภูมิคุ้มกันด้วยวัคซีนชนิด เอ็ม อาร์ เอ็น เอ ได้แก่วัคซีนของบริษัทไฟเซอร์หรือโมเดอร์นากับกลุ่มบุคคลที่มีโรคประจำตัว ได้แก่โรคทางเดินหายใจเรื้อรัง โรคหัวใจและหลอดเลือด โรคไตเรื้อรัง โรคหลอดเลือดสมอง โรคอ้วน โรคมะเร็ง โรคเบาหวาน ผู้สูงอายุ และผู้ที่มีภูมิคุ้มกันบกพร่อง ซึ่งมีความเสี่ยงต่อการเป็นโรคโควิด สิบเก้า ที่รุนแรง เกิดภาวะแทรกซ้อนและเสียชีวิตได้สูงโดยพิจารณาให้วัคซีนกระตุ้นเข็มที่สาม หลังจากได้รับเข็มที่สองมานานเกินกว่า หก เดือน เมื่อมีปริมาณวัคซีนชนิด เอ็ม อาร์ เอ็น เอ เพียงพอ หรือเมื่อมีวัคซีน เอ็ม อาร์ เอ็น เอ ทางเลือก สี่ ผู้ที่ได้รับวัคซีนสูตรไข้ ได้แก่วัคซีนชนิดเชื้อตาย และวัคซีนชนิดไวรัลเวกเตอร์ ยังไม่มีข้อมูลการติดตามภูมิคุ้มกันต่อไวรัสสายพันธุ์เดลต้าในระยะยาว จึงควรรอผลการวิจัยในระดับภูมิคุ้มกันของวัคซีนสูตรดังกล่าวต่อไวรัสสายพันธุ์เดลต้าในระยะยาว ก่อนการพิจารณาให้วัคซีนกระตุ้นเข็มที่สามต่อไปค่ะ ห้า ความปลอดภัยของการรับวัคซีนกระตุ้นเข็มที่สาม เนื่องจากข้อมูลการใช้วัคซีนกระตุ้นภูมิคุ้มกันเข็มที่สาม ในปัจจุบันมีการศึกษาในประชากรจำนวนไม่มาก และเป็นการศึกษาระยะสั้น รายงานความปลอดภัยเบื้องต้นไม่พบความแตกต่าง ระหว่างอาการไม่พึงประสงค์จากการรับวัคซีนกระตุ้นเข็มที่สาม กับอาการไม่พึงประสงค์จากการรับวัคซีนเข็มที่สองค่ะเพราะฉะนั้นคำแนะนำในการใช้วัคซีนกระตุ้นเข็มที่สาม จึงพิจารณาจากข้อมูลผลดีผลเสียเบื้องต้นเท่านั้น การยอมรับวัคซีนกระตุ้นเข็มที่สาม จึงเป็นสิทธิ์ของผู้รับวัคซีน โดยพิจารณาถึงผลดีของการกระตุ้นภูมิคุ้มกัน เพื่อป้องกันไวรัสสายพันธุ์เดลต้ากับอาการไม่พึงประสงค์ที่เพิ่มขึ้นจากการรับวัคซีนต่างชนิดนั่นเอง หกในปัจจุบันยังไม่แนะนำให้รับวัคซีนโควิด สิบเก้า มากกว่า สาม เข็ม เนื่องจากยังไม่มีข้อมูลการกระตุ้นภูมิคุ้มกันของการรับวัคซีนมากกว่า สาม เข็ม ซึ่งอาจไม่มีประโยชน์เพิ่มขึ้น รวมทั้งอาจเกิดอาการไม่พึงประสงค์จากวัคซีนเพิ่มขึ้นโดยไม่จำเป็นค่ะ เจ็ด ไม่แนะนำให้ตรวจหาระดับภูมิคุ้มกันต่อเชื้อก่อโรคโควิด สิบเก้า เพื่อประเมินประสิทธิผลในการป้องกันโควิด สิบเก้า ของวัคซีนที่ได้รับ หรือใช้ในการพิจารณารับวัคซีนโควิด สิบเก้า กระตุ้นเข็มที่สาม เนื่องจากยังไม่มีข้อตกลงที่ยอมรับกันโดยทั่วไป ว่าระดับของภูมิคุ้มกันที่สัมพันธ์กับประสิทธิผลของวัคซีน ควรจะใช้การตรวจแบบใด ตรวจเมื่อใดหลังรับวัคซีนครบและต้องมีระดับเท่าไหร่ ถึงจะช่วยทำนายประสิทธิภาพและประสิทธิผลในการป้องกันเชื้อสายพันธุ์เดลต้า รวมทั้งการตรวจดังกล่าวไม่สามารถประเมินการป้องกันโรคโดยเซลล์ของวัคซีนและอาจสร้างความเข้าใจผิดในการป้องกันตัวจากการติดเชื้ออีกด้วยจึงควรทำในการวิจัยเท่านั้น แปด ควรให้การสนับสนุนการวิจัยและผลิตวัคซีนภายในประเทศอย่างเต็มที่เพื่อเร่งกระบวนการให้มีการผลิตในประเทศโดยเร็วซึ่งจะช่วยทำให้ประชาชนได้รับโอกาสและทางเลือกในการเข้าถึงวัคซีนโควิด สิบเก้า ได้เพิ่มขึ้น คราวนี้ลองไปดูในต่างประเทศกันบ้างนะคะ อย่างฝรั่งเศสก็ถือเป็นอีกประเทศหนึ่งที่เขาเดินหน้าฉีดวัคซีนเข็มสาม แต่ก็ดูเหมือนว่าชาวฝรั่งเศสยังไม่ค่อยจะให้ความร่วมมือค่ะ ตอนนี้ในฝรั่งเศสถึงแม้จะดูทุเลาเบาบางลงในช่วงฤดูร้อน แต่การแพร่ระบาดก็กลับมาลุกลามอีกครั้งในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาขณะเดียวกันก็มีความคืบหน้าของวัคซีนสัญชาติฝรั่งเศสตัวล่าสุดของบริษัทวาเนวาซึ่งพัฒนาโดยใช้เทคโนโลยีเชื้อตาย มีประสิทธิภาพเทียบเท่า หรืออาจจะดีกว่าวัคซีนของแอสตราเซเนกาที่นำมาทดสอบควบคู่กันค่ะ โดยกลุ่มตัวอย่างอายุไม่น้อยกว่า สามสิบ ปีจำนวน หนึ่งพันสี่สิบ คน ได้รับวัคซีนของวาเนวาสองเข็ม ฉีดห่างกัน ยี่สิบแปด วัน ส่วนที่เหลือซึ่งเป็นผู้ที่มีอายุตั้งแต่ สามสิบ ปี เข้ารับการฉีดวัคซีนแบบสุ่มในอัตรา สองต่อหนึ่ง มีค่าเฉลี่ยภูมิคุ้มกันชนิดสลายไวรัส สูงกว่าค่าเฉลี่ยของกลุ่มตัวอย่างที่รับวัคซีนของ แอสตราเซเนกา ออกซฟอร์ด ทั้งสองเข็มประมาณร้อยละสี่สิบ ขณะที่อาการไม่พึงประสงค์จากวัคซีนของวาเนวาแทบไม่เกิดขึ้นในอาสาสมัครคนใด ถึงแม้อาสาสมัครบางคนจะมีอาการเข้าข่ายติดโควิด สิบเก้า แต่ก็ไม่มีอาการรุนแรงค่ะ ทางด้านของศาสตราจารย์อดัมฟินจากมหาวิทยาลัยบริสตอลในสหราชอาณาจักร ซึ่งเป็นหัวหน้าทีมงานทดสอบวัคซีนของวาเนวาในครั้งนี้ แสดงความพึงพอใจอย่างมากต่อผลการทดสอบค่ะ โดยให้ความเห็นว่าประสิทธิภาพของวัคซีนวาเนวาเทียบเท่าหรืออาจจะดีกว่าวัคซีนของแอสตราเซเนกาออกซฟอร์ดและในอนาคตน่าจะเป็นทางเลือกให้กับผู้ที่ไม่ประสงค์ฉีดวัคซีนต้านโควิด สิบเก้า ที่พัฒนามาจากเทคโนโลยี เอ็ม อาร์ เอ็น เอ น่าจะมีความเข้าใจเรื่องของการรับวัคซีนเข็มกระตุ้นกันมากยิ่งขึ้นแล้วนะคะ เราจะเห็นภาพละตอนนี้เนี่ยในประเทศไทยก็มีวัคซีนเพียงพอที่จะฉีดเข็มกระตุ้นให้กับพี่น้องประชาชน เพราะฉะนั้นก็เลยมีการเผื่อแผ่ไปถึงชาวต่างชาติที่อยู่ในประเทศไทยที่เราจะดูแลด้วยนะคะ ยกตัวอย่างเช่นที่ศูนย์ฉีดสถานีกลางบางซื่อค่ะ ก็จะเปิดให้ฉีดวัคซีนกับชาวต่างชาติที่อยู่ในประเทศไทย โดยลงทะเบียนผ่านทาง สี่ ค่ายโทรศัพท์มือถือได้ ตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โดยใช้วัคซีนแบบฉีดไข้นะคะ เข็มแรกเป็นซีโนแวค และเข็มที่สองเป็นแอสตราเซเนกา เอาล่ะช่วงนี้พักกันสักครู่ค่ะ
ถึงเวลาแล้วที่คนฐานรากต้องมาก่อน พวกเขาต้องได้รับความช่วยเหลือ ต้องเข้าถึงโอกาส มีหนี้น้อยลง มีรายได้ที่มากขึ้น เพราะพวกเขาคือรากฐานของประเทศไทย มาช่วยกันสร้างรากฐานของประเทศให้แข็งแกร่ง เพื่อสังคมไทยที่ยั่งยืน
นี่คือจุดยืนของเรา
ธนาคารออมสิน ธนาคารเพื่อสังคม
เข้าสู่ช่วงที่สามของรายการคนหลังข่าวนะคะ วันนี้เราจะพาคุณผู้ชมไปติดตามการเตรียมความพร้อมของหัวหินจังหวัดประจวบคีรีขันธ์เพื่อที่จะต้อนรับนักท่องเที่ยวต่างชาติที่เราจะเปิดประเทศรับนักท่องเที่ยวต่างชาติที่มาจากประเทศกลุ่มเสี่ยงโดยไม่จำเป็นต้องทำการกักตัว โครงการหัวหินรีชาร์จมีการเตรียมการอะไรไว้บ้างไปติดตามพร้อมๆกันค่ะ หลังจากที่รัฐบาลประกาศเปิดประเทศเตรียมรับนักท่องเที่ยวต่างชาติในวันที่ หนึ่ง พฤศจิกายนนี้ภายใต้สถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ในประเทศที่ยังคงมีตัวเลขผู้ติดเชื้อนับหมื่นคนต่อวันรวมถึงขั้นตอนต่างๆที่ภาครัฐต้องดำเนินการนั้นอำเภอหัวหินจังหวัดประจวบคีรีขันธ์เป็นอีกหนึ่งเป้าหมายสำคัญของกลุ่มนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและต่างชาติเวลานี้มีการเตรียมความพร้อมรองรับการเปิดประเทศอย่างเต็มที่ โดยเมื่อเร็วๆนี้นายสุวัสดิ์ ลิปตพัลลภอดีตรองนายกรัฐมนตรีได้เป็นประธานในพิธีเปิดงานบลูพอร์ตหัวหินรีชาร์จโดยกล่าวว่าภาพรวมสถานการณ์การท่องเที่ยวรู้สึกยินดีเป็นอย่างมากที่เห็นผู้ประกอบการได้มีความร่วมมือกันกับสมาคมและตอบสนองนโยบายของรัฐบาลเพื่อดึงนักท่องเที่ยวกลับมาเมื่อโควิดจบจึงมีความมั่นใจว่าประเทศไทยจะเป็นประเทศที่ฟื้นตัวด้านการท่องเที่ยวอยู่ในลำดับต้นๆของโลกเนื่องจากประเทศไทยเป็นประเทศที่มีความสวยงามมีเสน่ห์มีวัฒนธรรมมีอาหารมีความหลากหลายในทุกภูมิภาคมีทะเลหาดทรายที่ขาวละเอียดน้ำทะเลที่สดใสและโอโซนธรรมชาติมีภูเขาและการใช้จ่ายต่างๆที่นักท่องเที่ยวจะชอบเพราะฉะนั้นอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวต้องฟื้นตัวก่อนและประเทศไทยต้องกลับมายิ่งใหญ่เนื่องจากเราเคยมีนักท่องเที่ยว สี่สิบ ล้านคนดังนั้นจึงเชื่อมั่นว่าจะกลับมาเติบโตได้อย่างมหาศาลแต่พวกเราต้องเข้มแข็งและอยากจะให้กำลังใจทุกคนเราจะฝ่าวิกฤตไปได้ด้วยกันขอให้ทุกท่านปลอดภัยจากโควิดและเป็นกำลังสำคัญในการช่วยกันกอบกู้เศรษฐกิจให้กับประเทศชาติ
วันนี้เราพร้อมที่จะต้อนรับนักท่องเที่ยว ดังนั้นเนี่ยศูนย์การค้าบลูพอร์ตก็ก็เตรียมความพร้อมนะครับในการที่จะเตรียม เตรียมการพร้อมในเรื่องของการปรับโครงสร้าง การเตรียมความพร้อมเรื่องความสะอาด ความสะดวกนะครับ เตรียมเปิดกิจการ ตอนที่มีโควิดเขามีห้าชั้น ก็ปิดไปสองชั้น เปิดแค่สามชั้น นี่เขาประกาศแล้วเดี๋ยววันที่หนึ่งพฤศจิกายน เขาก็เปิดครบทั้งห้าชั้นนะครับ และผมก็มีความเชื่อมั่นนะครับว่า ยังไงเนี่ยเมื่อโควิดจบเนี่ย พูดถึงประเทศท่องเที่ยวทั่วโลกเนี่ย ประเทศไทยจะต้องเป็นประเทศที่มีการฟื้นตัว ด้านการท่องเที่ยวอยู่ในลำดับต้นๆของโลก นะครับ เพราะประเทศไทยเนี่ยเป็นประเทศที่ ที่มีความสวยงามอะนะครับ แล้วก็มีเสน่ห์ มีวัฒนธรรม มีอาหาร มีความหลากหลายในทุกภูมิภาค มีทะเลนะครับ มีอุปนิสัย มีค่าใช้จ่ายต่างๆเนี่ยที่นักท่องเที่ยวทั่วโลกเนี่ยจะชอบ นะครับ แล้วก็ในธุรกิจที่มีความผันผวนเนี่ย หลังจากเกิดโควิดเนี่ย อุตสาหกรรมการท่องเที่ยวเนี่ย จะเป็นอุตสาหกรรมที่มีความผันผวนน้อยที่สุด มีความผันผวนน้อยที่สุด หมายความว่าไงครับ หมายความว่า อะไรที่เกิดก่อนโควิดเนี่ย แล้วหลังโควิดเนี่ยถ้าเป็นอุตสาหกรรมอื่นเนี่ยวัดดวงนะ ไม่รู้จะเปลี่ยนแปลงมากน้อยยังไง แต่อุตสาหกรรมท่องเที่ยวเนี่ย ผมว่าเปลี่ยนแปลงน้อยมาก หรือเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดี เพราะอะไรครับ เพราะอะไร เพราะนักท่องเที่ยวเนี่ย ความสุขของนักท่องเที่ยวก็คือการได้มาสัมผัสนะ การได้มาเยือนนะ ไม่ใช่สั่งอาหารไปกินที่บ้านนะ ผมได้มาเดินริมหาดหัวหิน สัมผัสกับทรายที่ละเอียดละเอียด ผมได้มาสูดโอโซนที่ริมหาด โอโซนเนี่ยไปทางออนไลน์ไม่ได้ หาดทรายสะอาดสะอาดเนี่ยไปทางออนไลน์ไม่ได้ ความรู้สึกบรรยากาศไปทางออนไลน์ไม่ได้ ฉะนั้นเรื่องการท่องเที่ยวเนี่ยเป็นเรื่องที่ยังไงก็ต้องไป เทคโนโลยีมัน disrupt ไม่ได้ แต่มัน disrupt ในทางบวก ผมจองง่ายขึ้น ผม direct contact ง่ายขึ้น ผม searching ง่ายขึ้น ฉะนั้นเนี่ยผมมองว่าอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวเนี่ยจะต้องเป็นอุตสาหกรรมแรกในทุกๆอุตสาหกรรมที่ฟื้นตัวก่อน เมื่อโควิดจบ และสำหรับประเทศไทยเนี่ยอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวเนี่ยจะต้อง comeback กลับมายิ่งใหญ่ เราเคยมี สี่สิบ ล้านคนเนี่ย ผมว่าผมมีความเชื่อมั่นนะครับว่าจะต้องกลับมาเติบโตอย่างมหาศาล ฉะนั้นตอนนี้พวกเราเข้มแข็งกัดฟันต่อสู้อยู่ให้ได้นะครับ แล้วรอวันชนะที่กำลังใกล้จะมาถึง
การเตรียมความพร้อมของภาคเอกชนเพื่อรองรับนโยบายของประเทศในเรื่องของการนำนักท่องเที่ยวกลับมาประเทศไทยเพื่อให้เราทุกคนได้หลุดพ้นจากวิกฤตเศรษฐกิจหัวหินมีการวางแผนร่วมกันไว้ว่าจะสร้างหัวหินรีชาร์จโมเดลว่าเป็นลักษณะใดที่ยังคงไว้ถึงความปลอดภัยทุกชีวิตเพื่อให้นักท่องเที่ยวกลับมาและทำให้เศรษฐกิจของผู้ประกอบการทุกคนอยู่ได้ ทุกคนมีงานทำ มีการออกแบบวางแผนว่าคนที่จะมาหัวหิน นักท่องเที่ยวต้องมีการฉีดวัคซีน สอง เข็ม และเร่งระดมการฉีดวัคซีนให้กับประชาชนในเขตเทศบาลเมืองหัวหิน ซึ่งเวลานี้มีการฉีดวัคซีนแล้วร้อยละเจ็ดสิบ ถือว่ามีภูมิคุ้มกันหมู่เกิดขึ้นในเมืองหัวหิน รวมถึงมีการตรวจ เอ ที เค ตามสถานประกอบการ โรงแรม ผู้ประกอบการทุกคนรวมทั้งนักท่องเที่ยวด้วย เพื่อประกาศให้ทราบกันว่าหัวหินมีความพร้อมและปลอดภัย นักท่องเที่ยวกลับมาเที่ยวได้ เมื่อรัฐบาลให้การสนับสนุน และภาคเอกชนจับมือกันก็ถือว่าเรามีความพร้อม ตามแผนการเปิดโครงการหัวหินรีชาร์จ เพื่อแสดงออกให้เห็นว่าหัวหินมีความพร้อมที่จะเปิดเมืองรองรับนักท่องเที่ยว พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีเน้นย้ำเลยนะคะว่าแนวทางในการจัดการบริหารสถานการณ์โควิด สิบเก้า ตอนนี้คือเราต้องอยู่กับโควิด สิบเก้า ให้ได้ค่ะ การเปิดประเทศก็เป็นอีกวิธีการหนึ่งล่ะที่จะทำให้เศรษฐกิจเดินไปข้างหน้าได้ แต่ถ้าเกิดเปิดแล้วเจอปัญหาก็สามารถปิดได้ด้วยเช่นเดียวกัน และเบื้องต้น หนึ่งถึงสามสิบ พฤศจิกายนนี้จะมีการเปิดจังหวัดนำร่อง เรียกว่าเป็นพื้นที่สีฟ้าทั้งหมด สิบเจ็ด จังหวัดให้นักท่องเที่ยวที่เดินทางมาสามารถไปท่องเที่ยวได้นะคะ วันนี้หมดเวลาของรายการคนหลังข่าวแล้วนะคะ กลับมาพบกันใหม่วันจันทร์หน้า สิบห้านาฬิกาถึง สิบห้านาฬิกาสามสิบนาที ที่นี่ ที เอ็น เอ็น ช่อง สิบหก สวัสดีค่ะ